สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel หรือว่าช่องทางยูมารุมฮักในยูสวัสดีทุกท่านนะคะ เราจะมาพูดถึงเงินที่จะแจก เห็นบอกเคาะมาแล้วว่าจะแจกเป็นเงินสดใช่ไหมคะทุกคน จะแจกเป็นเงินสดว่า เข้าเข้าแอปเป๋าตังหรือว่าแอปสวัสดิการคนจนนี่แหละเนาะ สวัสดิการคนจนนะคะ ถ้าฟังข่าวไม่ผิดเนาะ เพราะว่า มายเลิฟเจฟังข่าวเมื่อเช้านะคะ ก็เลยเอามาเล่าในช่วงเย็นนี้แหละค่ะเนาะ ก็คือแจกทันทีคือหนึ่งหมื่นสำหรับผู้เปราะบางนั่นแหละค่ะเนาะ ก็ดีใจด้วยนะคะ กับเงินที่จะได้กันนะเนาะ ก็หวังว่าจะใช้จ่ายอย่างประหยัดกันนะเนาะนะคะ ว่าเราได้มาแล้วก็ต้องรู้จักว่าเราต้องใช้อะไรนั่นแหละค่ะเนาะ ก็ดีใจกับทุกท่านนะคะ ทุกคนเนาะ หวังว่าเงินส่วนนั้นเนี่ยก็จะช่วยทุกๆคนได้บ้างเนาะ อันนี้ก็ดีใจ แต่ว่าการที่เคาะออกมาแล้วว่าจะจ่ายเป็นเงินสดเนี่ย แต่เรายังไม่ได้ยินข่าวว่าครม.ตั้งเสร็จหรือยังนะคะ ใครอยู่กระทรวงไหนอะไรอย่างนี้ก็คือยังไม่ได้ยินข่าวเนาะ ก็คงยังตั้งไม่เสร็จเนี่ยแหละค่ะเนาะ ก็เห็นมีประเด็นมากมายเกิดขึ้นนะคะ ก็คือยังไม่ลงตัวกับครม.ในชุดรัฐบาลเนาะ ก็คือใครจะไปอยู่กระทรวงไหนเนี่ยยังไม่มีการชี้แจงออกมาใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็รอลุ้นกันค่ะว่าใครจะเป็นยังไง ใครจะไปอยู่กระทรวงไหนก็เข้าไปแล้วก็หวังว่าประชาชนจะได้ประโยชน์มากมายเนาะ แต่มันก็มีข่าวเล็ดลอดออกมานั่นแหละค่ะเนาะว่าแต่ละพรรคแต่ละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีปัญหาวุ่นวายในพรรคเหลือเกิน ย้ายถิ่นย้ายฝั่งย้ายอะไรกันเยอะแยะนะคะ แล้วมันก็มีข่าวบอกจะหันไปจับขั้วกับคนที่เคยทิ้งมือกันมา ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ หุยนะคะ คนไทยเราต้องดูให้ดีๆนะคะ ต้องอย่ากระพริบตาในข้อกฎหมายต่างๆ ที่จะโหวตหรือหรือที่จะนำเสนอกันเข้าสภานั่นแหละค่ะเนาะ เพราะเรารู้ว่าทั้งสองพรรคเนี่ยนะคะ เคยพูดเคยแสดงเคยกระทำอะไรบางอย่างออกไปเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เราเห็นนะคะ ทุกคนอยากให้คนไทยจับตาดูให้มากๆนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าในครม.นี้ยังจัดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ มันมีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ได้ข่าวถึงการร้องเรียนของอดีตพรรคนะคะ อดีตพรรคที่ถูกยุบไปนั่นแหละ ที่เป็นทนายนั่นแหละค่ะเนาะ ที่ไปร้องเรียนให้ยุบพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละค่ะ ว่าขาดคุณสมบัติ ก็คือขาดจริยธรรมในการที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนั่นแหละค่ะเนาะ ก็คงรอดูกันต่อไปนี่แหละค่ะ มันมีเงื่อนไขแบบนี้เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วสั่งสั่งสอบอยู่สองท่านในพรรคภูมิใจไทยก็คือหัวหน้าพรรคและก็อีกท่านหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คงจะรู้นั่นแหละค่ะเนาะ เพราะมันมีข่าวว่า อะไรหลายอย่างนะลองลองไป ฟังข่าวแล้วกันนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนี่นะคะว่า เงินหนึ่งหมื่นที่บอกจะแจกไปนะ แต่ครม.เขายังตั้งไม่ได้ ก็เลยไม่รู้ว่าจะแจกได้เมื่อไหร่นะคะ ทุกคนเนาะก็ให้ ดีใจไว้ก่อน แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะแจกได้เมื่อไหร่นะคะ ถ้าแจกเป็นเงินสดเนี้ย ก็สนับสนุนนะคะ เพราะว่า คนไทยเรานะคะ ผู้เปราะบางหรือว่าทุกคนแหละค่ะที่จะได้รับเงินในส่วนนั้น ก็จะได้เงินสดติดมือตัวเอง โดยไม่ต้องไปหักโน่นหักนี่ หรืออยากจะทำอะไรคือเป็น เป็นเงินสดที่จ่ายคล่องนะคะเนาะเราไม่ต้องไปรอว่าโอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราจะเอาไปหมุนเวียนของเราก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ นั่นแหละค่ะ มันก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะแต่ก็ต้องรอรอไปก่อนนะคะว่า เมื่อไหร่จะถูกโอนเข้าบัญชีเนาะนะคะ ก็หวังว่าทุกอย่างจะโอนเข้าบัญชีให้กับประชาชน ตามที่สัญญาคือกันยาใช่ไหมคะ ที่เคยสัญญาไว้นะแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะคะ ทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ดูกันไปค่ะ ทุกคนเนาะก็เห็นตอนนี้ก็วุ่นวุ่น สารพัดพรรคที่มีปัญหากันนั่นแหละ ตามข่าวเนาะนะคะ แตกกันสนั่นหวั่นไหวนะคะ นี่แหละค่ะ การเมือง วันนี้ดีกัน พอเริ่มที่จะย้ายขั้วกันเมื่อไหร่ ก็จะด่าซึ่งกันและกันขุดสารพัดที่จะขุดนะคะ มีปัญหาสารพัดที่จะมีในนั้นแหละค่ะ แต่สำหรับ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ มายเลิฟ เจ เจ ดูการเมืองมานี้นะคะ ก็ เขาเรียกอะไร คือรู้ทั้งรู้ ว่าคนใหญ่คนโตคนหนึ่งเนี่ย ทำผิดกฎหมายติดคุกนะคะ ก็คือเป็นอดีตไปแล้วเนาะ แต่ด้วยที่ว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีไงคะ เป็นมหาเศรษฐี ทั้งๆที่รู้ว่าจริยธรรมไม่มีอยู่ในตัวตนเนี่ย ความซื่อสัตย์ไม่มีเลยเนี่ย โดนตัดสิทธิ์โดนตัดสินก็เพราะความซื่อสัตย์สุจริต จริยธรรมในการ นะคะ ที่จะดำรงตำแหน่งนี้แหละ มันไม่มีโดนตัดสิทธิ์ไปแล้ว แต่พรรคเล็กพรรคน้อย ก็พร้อมใจกันเดินเข้าหานั่นแหละค่ะ เพราะคำว่าอำนาจอยากมีในมือ ทั้งๆที่สิ่งเหล่านั้น ที่ได้มาอำนาจที่มีในมือน่ะ แต่ไป หารือกับคนที่ขาดจริยธรรมความซื่อสัตย์นี่แหละค่ะ มันจึงเกิดประเด็นมากมายใน ในสังคมเรานี่แหละ เพราะความว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งมันไม่ค่อยมีอยู่ในจิตใจนั่นแหละค่ะ คือผลประโยชน์ที่มันจะเข้าหาตัวว่างั้นเถอะนะคะ ผลประโยชน์ที่จะเข้าหาตัว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ มายเลิฟ เจ ดูมาตลอด แต่ เราไม่ค่อยได้มายุ่งเรื่องพวกนี้มาปีสองปีนี่แหละเริ่มมาพูดนะคะ มันก็คือแต่ละพรรคทุกพรรคที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย ก็เคยเป็นอดีตสสที่เคยทำงานร่วมกันในปี ที่รัฐบาลชุดนี้เคยเป็นนายกในชุดอดีตก่อนนู้นนั่นแหละค่ะเนาะก็คือปีตั้งแต่ปี ที่เขาเลือกตั้ง แลนสไลด์นั่นแหละค่ะคือได้อันดับหนึ่งแล้วก็จัดตั้งพรรคพรรคเดียวนั่นแหละค่ะคือตั้งรัฐบาลพรรคเดียวช่วงนั้นแหละค่ะก็คือมีอดีตแต่ละพรรคเล็กพรรคน้อยที่เข้าร่วมรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ก็คือเป็นอดีตที่เคยอยู่ร่วมกันในพรรคนั้นมาก่อน ทุกหลายๆท่านเลยนะคะทุกคน หลายๆท่านเลยมันจึงไม่แปลกหรอกค่ะในวันที่เขาเรียก ว่า จะไปหารือกันเรื่อง จะตั้งใครนะคะจะโหวตใครเป็นรัฐบาลนั่นแหละค่ะก็จึงมี เหล่านั้นเข้าไปมากมายนั่นแหละค่ะเนาะ ก็มารอลุ้นกันค่ะว่า จริยธรรมของคนแต่ละคน ใครจะหลุด ใครจะร่วง ในการกระทำของตัวเองล้วนๆนั่นแหละค่ะจากอดีตสู่ปัจจุบัน อดีตเคยทำอะไรไว้ปัจจุบันก็จะส่งผลอดีตที่เคยทำนั่นแหละค่ะมาให้ สังคมได้รับรู้ ว่าสิ่งที่ สิ่งที่เคยทำมาก่อนนะอะสิ่งที่เคยทำมาก่อนนะมันจะมาประจานตัวเองในวันนี้ละค่ะ ใคร ไม่ซื่อสัตย์สุจริตก็จะได้เห็นกันในอนาคตนี้แหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะก็คือมาแสดงความยินดีกับ คนไทยทุกคนที่จะมีโอกาสได้เงินหนึ่งหมื่นนะคะส่วน มายเลิฟ เจ จี บอกเลยนะคะไม่รับไม่เอานะคะ แล้วถ้ามันมีชื่อของเราไปรับเงินในส่วนนั้น ให้รู้ได้เลยว่า ไม่ใช่ตัวตนของ มายเลิฟ เจ จี แน่นอนนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ